สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำภู เราได้มาออกพื้นที่ ที่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับ วันนี้เราจะมาพา ท่านมาพบกับ แปลงทฤษฎีใหม่นะครับ ของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการกับ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำภูและสสนนะครับ ซึ่ง ได้รับงบประมาณปี 2564 นะครับ เราจะพาท่านไปพบกับเจ้าของแปลงเกษตรกร ครับวันนี้เราจะพามาพบกับเกษตรกรนะครับ ผู้เข้าร่วมโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ร่วมกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำภูและสสนนะครับ ซึ่งเรามาพบกับ ท่านเกษตรกรทั้งสองท่านครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นก็ให้คุณแม่ช่วยแนะนำตัวเองแล้วก็คุณพ่อช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
ค่ะ แม่สุนี ถาธิราชค่ะ
ครับผมพ่อทวีมหาชัย
ครับ
ครับซึ่งเป็นเจ้าของแปลง
แปลงใน
หน้าแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ตรงนี้แหละครับ
นี่ครับ ครับ ก็ขออนุญาตพูดภาษาท้องถิ่นนะครับเนาะถามว่าคุณพ่อคุณแม่ว่า พื้นที่ในแปลงนี่มีประมาณจักไรครับเฮ็ดหยังแหน่จังไดแหน่ช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอธิบายเอาไปสิบอกก่อน คุณแม่บ่
มี2 ไร่ค่ะ
มีประมาณ2 ไร่ครับเฮ็ดหยังแหน่ครับ
ก็มี ปลูกต้นไม้แล้วก็มีเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ปลูก ครับครับ ในพื้นที่2 ไร่มีสระน้ำ
มีสระน้ำพร้อม
ครับสระน้ำจักไร่ครับเฮ็ดจักไร่จักหม่อง
สระน้ำ ประมาณไร่
ประมาณไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่งเนาะแล้วก็ปลูกหยังแน่ครับ
ค่ะ ปลูกผักหวาน
ปลูกผักหวานปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้หลายอย่างอยู่
ครับ
นับบ่ถ้วนเลย <laughs>
<laughs> เลี้ยงสัตว์เฮาเด้แม่
เลี้ยงสัตว์ก็มีควาย
มีควาย
มีเป็ดมีไก
มีเป็ด่มีไก่เนาะมีปลาน้ำ
ค่ะมีปลา
ครับ
มีหมู
ครับมีหมูน้ำ
มีหมูตัวหนึ่งหมูป่า
ครับ ก็เฮ็ดสองคนตายายได้ดอกเนาะ
<laughs> ค่ะ
ครับ
เฮ็ดไปเองเนาะเพื่อ
ก็ยามเขากลับบ้านเขาก็มาช่วยอยู่ลูกเต้าก็ได้
เอวกับมาซอยนะครับโอเคครับครับ ครับวันนี้ก็อยากถามคุณพ่อคุณแม่เนี่ยครับว่าตั้งแต่เฮาเฮ็ดแปลงเกษตรแปลงนี้มาเนี่ยครับจำนวน2 ไร่เฮาเนี่ยมีปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยมี อยากถามว่า รายได้นะครับ เฮ็ดเกษตรแล้ว มีรายได้จังไดแหน่ หรือว่าเฮามีหยังเพิ่มเติมหรือว่า ปันพี่ปันน้องกินจังไดช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้เอา ให้พ่อเว้าเอาพ่อเว้า
ครับก็ มีรายได้อยู่ขายผักขาย ผลิตผลพวกกล้วยพวกมะคุ้งพวกนี้แหละก็ได้แจกพี่แจกน้องกินก็ขาย
ครับ เออ ครับ
แต่ละมื้อก็ได้
ครับอยากจะถามคุณพ่อว่า คุณพ่อมีความรู้สึกจังไดครับที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้นะครับว่า ความเป็นมาเป็นไปจังไดนะครับแล้วก็ระหว่างเข้าร่วมโครงการนี้ คุณพ่อว่ามันดีจังไดครับอยากพ่อเว้าให้ฟังแหน่
ครับก็ ดีใจนะครับที่ได้รับโครงการจาก สภาเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภูเพิ่น ร่วมกับทางเทศบาล
ครับ
ครับและสสน.
ครับที่ได้เลือกแปลงพ่อเนาะ
ครับกรรมการชุมชนบริหารน้ำ
เออ ครับอืม
ก็ดีใจที่เพิ่นมาซอยนะครับ คิดว่ามันซ้ำบ่แรงละบาดนี้มันมีธนาคารน้ำแล้ว
ครับนี่นะ
ครับ มีที่เก็บน้ำ
ครับ
เพื่อที่กระจายไปยังแปลงและต้นไม้
ครับ
ที่เฮาปลูกไว้นี่ มันก็สิบ่ได้ตาย
ครับ
ผู้เฮ็ดนี่ก็สิภูมิใจดีใจครับ
ครับ
ที่ทางการเพิ่นมาซอย
ครับ
ครับ
เนาะ
ครับ
อยากให้เป็นคือพ่อหลายๆคนเนาะ
อยากให้ซอยไป
ขยายอีกต่อไป
เกษตรกรรายอื่นเพิ่นก็อยากมาเห็นของผมแล้วเพิ่นก็อยากได้คือกัน
เออเออ เอออยากได้คือกันอยากได้คือพ่อ
แล้วจังใดเนาะสิมีโอกาส
ครับ
ได้คือ
ครับ
พ่อทวีแม่สุนี
ครับ
เพิ่น
ก็
ได้แล้วนี่ ของเพิ่น คิดว่ามัน สิบรรลุเป้าหมายอยู่ให้ทางการได้เห็นอยู่
ครับ
นะครับ
ครับก็ขอฝากคุณพ่อเนาะ
ครับ
เวลาไผมาเบิ่งแปลงเบิ่งหยังพ่อซอย แนะนำเพิ่นไปควรเฮ็ดจั่งใดจั่งใดเนาะครับเนาะให้เป็นอย่างน้อยก็
ครับ ครับ
มาเฮ็ดอยู่บ้านเฮาพัฒนาบ้านเฮานะครับให้เป็น ศูนย์เรียนรู้นะครับให้ลูกให้หลานได้เบิ่งเป็นครัวของไทบ้านเนาะครับเนาะพ่อ
ครับ
ครับโอเคครับบัดนี้ส่วนที่ทางการมาสนับสนุนนี่อยากให้คุณพ่อเว้าให้ฟังแหน่ว่า เป็นจั่งใดแหน่ครับเพิ่นจั่งมาสนับสนุนหรือว่าเฮ็ดจั่งใดครับอยากให้พ่อเว้าให้ฟังแหน่เอา
ครับก็ พื้นฐานเลยก็เฮ็ดมา ลำบากพอสมควรบัดพอเพิ่นยื่นโครงการมาให้ก็ เฮ็ดเพื่อสนองความเพิ่นสิมาส่งเสริม ตามเป้าหมายคือเพิ่นให้ งบมาเฮ็ด ถังน้ำ
เออ
เฮ็ดถังน้ำ
ทางเก็บน้ำไว้
ถังเก็บน้ำครับ
ใช้ครับ
ก็มีท่อ ม
ท่อี
ปั๊มดึงน้ำขึ้นจากบ่อขึ้นไปใส่ถัง นี่นะครับเป็น เพิ่นให้งบประมาณมาให้มาเฮ็ดนี่ คือผม เป็นผู้จัดการบริหารเฮ็ด เองนะครับบ่ได้ใช้ค่าแรง
เข้าเฮ็ดเองบ่ได้จ้างไผ
ครับ เฮ็ดเองทำเองครับ
เฮ็ดเองครับเฮ็ดทำเองอาศัยแฮงพี่แฮงน้องมาซอยกัน
ก็เพียง ครับอาศัยพี่น้องข้างเคียงนี่ล่ะซอยกัน
ครับ
ผู้เพิ่นง่ายเพิ่นก็มาซอย
ครับ
ครับ ก็ เฮ็ดตามแผนเพิ่นก็เอาแผนมาให้เบิ่งเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ผมก็เบิ่งแผนแล้วก็
ครับ ครับ
เฮ็ดตามนั้น
ครับ
แล้วก็วางท่อมีท่อ กระจายน้ำไปยังแปลงเกษตรยังต้นไม้ที่เขาปลูกนะครับมีหัวนี่มีสปริงเกอร์
อ่า
แล้วก็หัวน้ำหยด
ครับ
ครับมีท่อ PE มาวางไป ตามแปลงผักนะครับ
ครับ
ก็เฮ็ดให้ ก็คิดว่า สิเข้าเป้าอยู่ดอก
ครับ
ก็ตามทางการเพิ่นเฮ็ดนำแผนนำหยังมา
ครับครับ
นะครับเฮ็ดตามแผนเพิ่นอยู่นะครับ
ก็ได้ ก็ถือว่าเพิ่นก็มาซอยในด้านของงบประมาณในการสร้างถังเก็บน้ำในการสายยางกระจายน้ำสู่แปลงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าก็ สบายเติบเนาะบ่ได้ตักน้ำเนาะแม่เนาะแม่นบ่
สบาย